มีผู้ถามมาว่า คงจะนั่งสมาธิแหละ แล้วคราวนี้ก็เห็นตัวเองนั่งสมาธิอยู่แล้วก็เห็นตัวเองเล็ก เล็กเท่าเมล็ดทราย นะกระโดดโลดเต้น ทั้งสองอย่างนี้เรียกว่าอะไรครับ อาการเห็น ตัวเองนั่งสมาธิเนี่ยมันก็เกิดจากการที่จากประสบการณ์ข้าพเจ้านะข้าพเจ้าดูลมหายใจตอนฝึกใหม่ๆสมัยเป็นฆราวาสดูลมหายใจไปทั้งวันทั้งคืนพยายาม เมื่อเราพอฝึกไปฝึกไปฝึกไปเพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นมากเกินไปไงมันก็เลยไม่ได้ผลอะไร แต่ก็เจริญลมหายใจนะตามแนวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอน นะพยายามเดียวดูให้ติดต่อกันสามวันแล้วก็พยายามหมั่นเวลาว่างก็ดูอย่างนั้นนะดูแล้วจนกระทั่งนอนดู พอเราดูสตินะเป็นการฝึกสติอยู่กับลมหายใจไง พอลมเริ่มละเอียดเข้าสติของเราที่ฝึกมานานเนี่ยมันตามทัน พอตามทันมันก็เห็นด้วยสติละเห็นเท้าลอยขึ้นมาบ้างบางทีเนี่ยเราจะเอื้อมมือไปปิดไฟก็มือภายในตัวในเนี่ยมันหลุดมาบ้าง คือสติของเราที่ฝึกอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันฝึกจากลมหยาบเข้าไปพอต่อเนื่องชัดเจนแล้วมันก็เป็นสมาธิ นะพอลมเริ่มละเอียดเข้าไปแล้วสติเราละเอียดตามทันมันก็เลยเข้าไปเห็นภายในเห็นด้วยสติ แต่การเห็นด้วย คล้ายๆว่าตัวเองนั่งสมาธิอยู่เนี่ยคงจะเป็นเห็นด้วย จิตที่ทำหน้าที่ เขาเรียกว่าจักจักสุวิญญาณ นะส่วนที่เป็นส่วนที่ละเอียดและที่มันแยกออกจาก การเห็นด้วยตานอก แต่นั่งสมาธิแล้วไปเห็นตัวเองนั่งสมาธิอยู่ นะก็เห็นด้วยตาในก็เห็นด้วยสตินั่นเองสติที่ละเอียดเมื่อสติละเอียดจิตก็ละเอียด นะเป็นสมาธิที่ละเอียด นะเหมือนกับว่าถึงเราไม่เห็นด้วยเป็นภาพ นะเป็นทิพย์จักษุ นะแต่เราเห็นด้วยสติมีความรู้สึกว่าตัวเราเอง นะถอดกายออกไปนะแล้วมีกระมากระโดดโลดเต้นเนี่ย การเห็นเนี่ยอาการที่ประกอบขึ้นกับจิตก็คือเรียกว่าการปรุงแต่ง อาจจะปรุงแต่งให้ใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรก็แล้วแต่เท่าเม็ดทรายอะไรอย่างที่ว่าเนี่ยไปกระโดดโลดเต้น ลักษณะเนี้ย เมื่อสติของเราที่ฝึกเข้าไปดูลมหายใจละเอียดเข้าไปจนถึงระดับคล้ายๆมีวิตกวิจารอยู่กับลมหายใจ มีปีติ นะตัวเบาตัวหลุดตัวลอยตัวอะไรแต่ไม่อะไรเนี่ย นะมีสุขมีเอกคตา ในลักษณะนี้ นะเราก็จะเห็น ตัวเราเองเดี๋ยวขยายใหญ่บ้างอาการปิติเนี่ยนะ นะเต็มฟ้าบ้างหลุดลอยไปบ้างตัวเล็กบ้างอะไรก็แล้วแต่ นะนี่เป็นอาการของการฝึกสติจนกระทั่งเข้าถึงสมาธิอาจจะเข้าถึงระดับฌานแล้วก็มีความละเอียดพอ จนกระทั่งบางท่านก็อาจจะเห็นเป็นนิมิตภาพตัวเองนั่งสมาธิบางครั้งก็เห็นด้วยสติ ของตัวเองไม่จำเป็นต้องมีนิมิตแสงสว่างโอภาสการเห็นอย่างนั้นเรียกว่า นิมิตโอภาส นะ เราถ้าเห็นอย่างนั้นปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปสนใจเราน้อมเข้ามาดู ถ้าเราจะฝึกทางพระนิพพานทางพ้นทุกข์ให้น้อมดูให้เห็นกายและกันในกาย อย่าไปเห็นกายภายนอก ถ้าถอดกายออกไปแล้วให้ดึงกลับเข้ามาไว้ภายในในกายหยาบของเราเนี่ย นะให้มันศึกษาอยู่ภายในให้ละเอียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเจริญโดยเจริญสติสัมปชัญญะ นะการเห็นอย่างนี้ นะเป็นการให้คำตอบ หลายอย่างไม่ฟันธงออกไปว่าเป็นอาการของปิติ เป็นอาการของนิมิต โอภาส นะเห็นด้วยสติที่ละเอียด นะเห็นนิมิต นะด้วย จักษุที่ละเอียดคือตาละเอียดภายใน นะก็คือเห็นด้วยสติเนี่ย เมื่อสติละเอียดถึงญาณเรื่องญาณรู้ญาณเห็นมันก็เกิดขึ้นเองแหละ นะ ไอ้ตัวเล็กใหญ่เนี่ยเกิดเกิดจากอาการปิติ นะซึ่งอยู่ในระดับฌาน นะเป็นปิติ